สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรซานโฮเซเอิร์ธเควสนะครับเสมอกันทางด้านเซลตาบิโก้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งกอรีบูซัวนะครับเสมอกันทางด้านคอนคอเดียไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลกาเนสเอาชนะทางด้านเลดแฮมไปสองประตูต่อศูนย์ซีโอฟอร์ดเอาชนะทางด้านดูน่าอัตฟอร์ดไปสองประตูต่อหนึ่งฮาโปเอลเยรูซาเล็มนะครับเอาชนะทางด้านของ จี เค เอส ไปสามประตูต่อสอง ซาคายาสเปอร์เอาชนะด้านซัมซันสเปอร์ไปสองประตูต่อหนึ่งอุดเฮเวอรี่หญิงนะครับเสมอกันทางด้าน พี เอส วี เอลเฟนหญิงไปสองประตูต่อสอง เอฟ ซี คาพาตี้สวิตนะครับเสมอทางด้านเวนเลดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งสเปเชียเอาชนะทางด้านเบลมิดไปสามประตูต่อศูนย์โมเดนาเอาชนะทางด้านของคัตเทิลไปเก้าประตูต่อศูนย์ ดานิโปครับเสมอกันทางด้านเบยูซาเลมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ซันเซาโลเอาชนะทางด้านชุตติโรสไปสองประตูต่อศูนย์ ฟาวเอฟเอลโบคุมพ่ายกับทางด้านแอตเลติกบินเบาไปหนึ่งประตูต่อสี่ ลาซิโอเอาชนะทางด้าน เอ็น เค พามอจาไปสี่ประตูต่อศูนย์ อูดิเนเซ่พ่ายกับทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปหนึ่งประตูต่อสอง ปีซ่าเอาชนะด้านปาเลโมไปห้าประตูต่อศูนย์ เกตาเฟ่เสมอกับทางด้าน เอฟ ซี คาตาเกนาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง อาร์ บี ไลซิกพ่ายกับทางด้านลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูต่อห้าอาบาเซนเต้พ่ายกับทางด้านบาเลนเซียไปหนึ่งประตูต่อสอง แม็กเคลฟิลนะครับพ่ายกับทางด้านฮันเดอร์ฟิลด์ทาวยูยี่สิบเอ็ดไปหนึ่งประตูต่อสอง เอ็น เค อลูมินิสเอาชนะทางด้าน เอ็น เค ซารัสไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งฮิเบอร์เนียนหญิงเอาชนะทางด้านของโบลุมแฮมหญิงไปแปดประตูต่อศูนย์ ฮันเดอร์ฟอร์ดทาวน์นะครับเอาชนะด้านสตาร์ฟอร์ดไปสี่ประตูต่อสองวันเทดทาวน์พ่ายกับทางด้านคิลินตันไปหนึ่งประตูต่อสอง แอสตันยูไนเต็ดเอาชนะด้านสตันพอร์ตเคาน์ตี้ไปสามประตูต่อศูนย์ และคู่ที่เตะในตอนเช้านะครับ ดี ซี ยูไนเต็ดนะครับพ่ายกับทางด้านไบเยิร์นมิวนิกไปสองประตูต่อหกมิโนโซตายูไนเต็ดเอาชนะทางด้านเอเวอร์ตันไปสี่ประตูต่อศูนย์ ออร์แลนโดซิตี้พ่ายกับทางด้านอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อสาม ชาร์ลอตนะครับเสมอกับทางด้านเชลซีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเอาชนะทางด้านของคลับอเมริกาไปสองประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปกันบ้างนะครับเยอรมนีเอาชนะด้านออสเตรียไปสองประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่า คอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือก เอฟ ซี ไคเซอร์ซาวนะครับพ่ายกับทางด้านของ แซด เอ็น เค โซซีเยสไปหนึ่งประตูต่อสอง เอฟ ซี ไครัสอามาตี้พ่ายกับทางด้านวาดาเซไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เอฟ เอช เค ไลบายัสพ่ายกับทางด้านยังบอยไปหนึ่ง ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โทบอลคอนสเตเนียเอาชนะด้านของ เอฟ ซี ลินคอนไปสองประตูต่อศูนย์ เอฟ เค วาเมลาพ่ายกับทางด้าน เอฟ เค สเกนดิจาไปหนึ่งประตูต่อสอง อารัสเสมอกับทางด้านของไพลีนาไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาเคโดนิจาเสมอกับทางด้าน ซี เอส เค โซเฟียไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ โมนเอาชนะทางด้านอัลส์บอกไปสี่ประตูต่อหนึ่ง ซีล่า เอฟ เค พ่ายกับทางด้านมัคคาบี้เทเลอาวีไปศูนย์ประตูต่อสาม คู พี เอส เสมอกับทางด้าน เอฟ ซี มิซามี่ไปสองประตูต่อสอง เอฟ ซี ซาบอนทาโลเอาชนะทางด้านสเตโอบุคาเรสต์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ไซนาโจแอนพ่ายกับทางด้านลิสตอมไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเลพอร์ตนันเอาชนะทางด้านเดโมบาตูมี่ไปห้าประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี โคบอลพ่ายกับทางด้านวาดูดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โปกอนเซซินเสมอทางด้านบอนบี้ไอเอฟไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอ็ม เค เอฟ ลูซอมบ็อกพ่ายกับทางด้านลิก้า เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อสามซูดูวาพ่ายกับทางด้านวีบอกไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สปาร์ตาปาร์คเสมอไวกิ้ง เอฟ เค ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เซนโยเซฟ เอฟ ซี พ่ายกับทางด้านสลาเวียปาร์คไปศูนย์ประตูต่อสี่ ทอสซาฟเอาชนะด้านทีฟิโอรี่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เลกิโซเฟียเอาชนะด้าน พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าไปสองประตูต่อศูนย์ ซี เอส ปาโตคุปเสมอทางด้านของ เค เอฟ ลาซี่ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ จีซิล่ายูไนเต็ดเสมอกับทางด้านลานิกี้ไนท์ไปสองประตูต่อสองลาปิดเวียนนาเสมอทางด้านเลเซียกอร์เดนไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ลอแอนอันเวิร์ดนะครับเสมอทางด้านของเคดิต้าจีรานไปศูนย์ประตูต่อศูนย์บาเซลเอาชนะด้านครูซานเดอร์ไปสองประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี วอร์คลาวนะครับเอาชนะด้าน เอฟ ไอ เค โซนาไปสามประตูต่อสอง แฟร์แฮวานะครับเอาชนะด้าน เอฟ เค กาบาร่าไปสี่ประตูต่อหนึ่ง อาริสลิมาซอเอาชนะด้าน เอฟ ซี เนฟซี่บาคูไปสองประตูต่อศูนย์ ซี เอฟ อาร์ คูเอาชนะด้านอินเตอร์คับไปสามประตูต่อศูนย์ ฮาโปเอลเบียเชวาเอาชนะด้านเดนาโมมินไปสองประตูต่อหนึ่ง อิสตันบูลบุริชิกเสมอกับทางด้านมัคคาบี้เนทันยาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเซฟซี่เอาชนะด้านของโอลิมปิจานะครับไปสามประตูต่อหนึ่งเลสซิ่งยูเนียนพ่ายกับทางด้านคูคาริกี้ไปหนึ่งประตูต่อสี่อาริซาโลนิก้าเอาชนะด้าน เอฟ ซี โกเมลไปห้าประตูต่อหนึ่ง ริเยกาพ่ายกับด้านยอร์กาเด้นไป หนึ่ง ประตูต่อสอง เอแซดอังมาเอาชนะด้านของ เอฟ เค ทุสลาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เอฟ เค เวลเลสพ่ายกับทางด้านฮัมลุมสปาร์ตันไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง สปาร์ตักเตอร์นาวานะครับเอาชนะด้านนิวทาวน์ เอฟ ซี ไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง มาเทเวลพ่ายกับทางด้านสลิโกโลเวอร์ไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง เซนต์แพทริกแอตแลนติกเสมอกับทางด้าน เอ็น เค มูล่าไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง วันลาเนียเสมอกับทางด้าน ซี เอส คาอิโอวาไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ลากูเชสโตฮาวานะครับเอาชนะด้านโลโคโมทีฟอัตตานาไป ห้า ประตูต่อศูนย์ บาเต้โบลิซอฟพ่ายกับทางด้านคอนยาสเปอร์ไป ศูนย์ ประตูต่อสาม เบดาบิดเอาชนะด้านของ เอฟ เค บูดูโนต ปอตโปลุกาไป สอง ประตูต่อศูนย์ ไวกิงเกอร์เลยาวิสเอาชนะด้านเดอะนิวเซนไป สอง ประตูต่อศูนย์ และทางด้านของวิตอเรียกิมมาไลครับเอาชนะด้านของวิดีโอตันบุนคัสอะคาเดมี่ไป สาม ประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ